เพราะไม่มีใครค่ะ สิ่งเดียวที่ทำให้เรามีความสุขก็คือพ่อค่ะ พ่อไม่มีพ่อแล้วค่ะ เหมือนไม่มีเสาหลักของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เขารู้ค่ะว่า หนูก็พยายามอยู่ค่ะ
ตั้งแต่พ่อจากไปเธอแทบไม่เคยสัมผัสคำว่าครอบครัวแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นลูกสาวคนนี้จะไม่หมดแรงสู้เพื่อพ่อและนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่แปดร้อยสามสิบหก จะมีความสุขแค่ไหนหากยังมีครอบครัวคอยให้พึ่งพิงเหมือนอย่างบ้านของเพื่อนสนิทหลังนี้
ระวังไว้ไม่ได้เกินอันนั้นของหนีบค่ะ ถ้ากลับบ้านไปถ้าแม่เมาเงี้ยค่ะ แม่ก็จะด่าเราบ้าง ถ้าเกิดว่า เมามากๆค่ะ เขาก็จะนอนแผ่อยู่ข้างทาง คนอื่นเขาก็จะบอกตลอดว่าเออแม่แม่เมาตรงนู้นไปรับแม่หน่อยอะไรเงี้ย
บางทีก็ทำตัวเข้มแข็ง แต่ก็แอบร้องไห้อยู่ดี บางทีก็ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว อาจจะต้องใช้ความคิด บางทีก็เข้าไปปลอบเขามั่งอะไรมั่งค่ะ
แววตาเป็นเพื่อนกับเฟิร์นตั้งแต่เรียนชั้นม สี่ หลังจากวันที่พ่อเสียชีวิตแววตาจำใจต้องออกจากบ้านมาขออยู่ที่นี่
ไปบ้านเขาครั้งแรกก็รู้ค่ะ แม่เขาก็เมานะคะ รู้ว่าเขาเล่ามาก็เป็นความจริงทั้งหมดเลย
ในเมื่อเขาช่วยเหลือกันดีในทุกๆอย่างเราก็โอเคให้เขาอยู่ได้ในเมื่อเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
ได้ที่พักกายพักใจแววตาจึงไม่เคยนิ่งเฉยเมื่อมีโอกาสตอบแทน
กลับจากโรงเรียนก็กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าทำอะไรให้เขาได้ก็อยากทำให้ทุกอย่าง
วัดใกล้บ้านมีงานทอดกฐิน เปิดพื้นที่เป็นตลาดขายของให้ชาวบ้านมีรายได้ แววตากับเพื่อนไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านไป
คิดว่าถ้าขายของมันก็น่าจะได้กำไรบ้าง ก็เลยช่วยกันลงทุนซื้อของมาขาย เห็ดห่อเบคอน เห็ดนางฟ้าทอด ขายเฟรนช์ฟราย ขายน้ำอิตาลีโซดา
เมนูพร้อมอร่อยเหล่านี้ แววตากับเฟิร์นเคยได้ลองฝึกทำและฝึกขายมาแล้วหลายครั้งที่โรงเรียน
ข้างล่างคือไม่มีอะไรแล้ว
นี่ไง
เอาอันนี้ เราเอาอันนี้ เราเอาอันนี้ เป็นกิจกรรมตลาดนัดนักเรียนนะคะ ที่โรงเรียนมันขายดีมากเลยค่ะ
กินไม่ใช่เหรอ
นี่อันนี้ อันนี้
แม่ค้ามือใหม่ขายของราคาย่อมเยา เห็ดห่อเบคอนแบบนี้ไม้ละสิบบาท
ทุนตรงนี้คือห่านกันด้วยแล้วก็แม่ของหนูแล้วก็ป้าของหนูช่วยด้วย
แต่หนูลงทุนเนี่ย <laughs> แค่ร้อยสองร้อยค่ะ ก็อยากช่วยอะค่ะ แต่หนูก็ไม่มีเงิน ก็เลยต้องให้แค่นั้นก่อน
ก็ลงแรงไปเยอะๆ
แววตามีพี่น้องทั้งหมดห้าคน แยกย้ายกันไปหมดแล้ว แต่ยามขัดสนยังดีที่มีพี่สาวคอยช่วยเหลืออยู่บ้าง
ถ้าเราขอเขาจะให้เรามาสองร้อยบาท ค่ากินคือกินข้าวที่ป้าเฟิร์นห่อให้ กินน้ำที่เพื่อนกรอกขึ้นไปบนห้องอะไรเงี้ยค่ะ ขนมก็กินแบ่งกันกิน
เขาไม่มีเงินใช่ไหมคะเงินที่แม่ให้หนูไปก็ซื้อข้าวให้เขากินมั่งอะไรมั่งก็คอยช่วยเหลือกันมาเรื่อยๆ
เงินสองร้อยบาทที่พี่สาวให้มาครั้งนี้ แววตาลงทุนขายของไปหมดแล้ว วันนี้วันหยุดจึงออกมาทำงาน
กลับมาตอนเที่ยงคืนค่ะ ขายพวกเฟรนช์ฟรายไก่หมดอะไรค่ะ แต่ว่าน้ำขายได้สิบสามถุงค่ะ ก็ขาดทุนเยอะอยู่ค่ะ
ต้องขยัน เพราะชีวิตต้องไปต่อ
คิดว่าตัวเองต้องทนให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าคิดเสมอว่าพ่อเหนื่อยได้เราก็ต้องเหนื่อยได้เหมือนกันค่ะ
แววตาไม่ค่อยได้กลับบ้าน เพราะต้องเรียนและทำงาน แต่จะคอยโทรศัพท์ถามไถ่ความเป็นอยู่ของแม่จากญาติที่อยู่ใกล้บ้าน แววตาไม่อาจช่วยแม่ให้หลุดพ้นจากการติดเหล้าแต่คอยดูแลเท่าที่จะทำได้
แม่เป็นผู้ป่วยประจำของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เขาให้ไปแม่ก็ไม่เคยไปเลย คือเขาสูบยาสูบกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เขาไม่หายอะไรเงี้ย เขาก็เลยเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
นอกจากพี่สาวจะช่วยดูแลแววตาอยู่บ้าง ยังช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายให้แม่ด้วย
ส่วนใหญ่เขาจะซื้อของไว้ให้ เพราะว่าแม่ไม่ค่อยเก็บไว้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะซื้อเหล้าซะหมด
พ่อเสียชีวิตหลังจากหมอตรวจเจอโรคร้ายได้เพียงสามเดือน
มะเร็งลำไส้ปอด เขาเป็นมาระยะสุดท้าย คือรักษาไม่ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนมีชีวิตพ่อรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าครอบครัวอย่างเต็มที่ และหวังจะได้เห็นลูกสาวคนนี้เติบโตมีอนาคต
ก็อยากให้เขารู้ค่ะว่าหนูก็พยายามอยู่ เรียนไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าพยายามดิ้นรนให้จบม หก เพื่อเขาค่ะ
บอกเขาว่ายังไงเราก็เรียนมาถึงขนาดนี้แล้วต้องเอาให้จบ มีบ้างเหมือนกันที่เขาท้อบอกหนูไม่ไหวแล้วอาจารย์ ก็เห็นความกตัญญูของเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเด็กคนนี้น่าส่งเสริมให้เขาไปในทางที่ดีที่ดีขึ้น
แม้ว่าปัญหาในครอบครัวยากจะแก้ไข แต่ใจเธอสู้ เพราะแววตายังมีความรักของพ่ออยู่เคียงข้างเสมอ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือเขาก็ยังเป็นกำลังใจสำคัญของเรา คิดเสมอว่าเขายังอยู่กับเราตลอด
ในดวงใจอันปวดร้าว มีดวงดาวทรนง เหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว
โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส มอบทุนการศึกษาให้แววตาเกศสุวรรณจนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่า มอบทุนช่วยเหลือครอบครัว และโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่ง บ้านเก่าวิทยาด้วย เมื่อ ห้า ปีที่แล้วคนเก่งคนนี้ต้องดิ้นรนส่งเสียตัวเอง เพราะปัญหาความแตกแยกในครอบครัวพ่อแม่แยกทาง พี่สาวและอาต้องดูแลเบนซ์ตั้งแต่อายุ หก ขวบ แม่ช่วยส่งเรียนถึงชั้นม หนึ่ง ทุกคนมีภาระ เบนซ์จึงตัดสินใจออกรับจ้าง รับผิดชอบตัวเอง ช่วงปิดเทอมจะไปทำงานกับพี่สาวที่บริษัทในจังหวัดสมุทรสาคร ได้ค่าแรงมาใช้จ่ายและส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือ เบนซ์เข้าร่วมโครงการสานรักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มุ่งมั่นว่าจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับตัวเอง
พยายามที่จะวางรากฐานของตัวเอง คิดว่าอนาคตตัวเองก็คงมั่นคงแล้วแหละ
ชีวิตที่ดีกว่าคือชีวิตที่ไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่ออนาคต
ช่วยเหลือตัวเองให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็กล้าที่จะคิดแล้วก็ลงมือทำค่ะก็ทำให้มีทุกวันนี้ค่ะแล้วถ้าทุกวันนี้ทำไปเรื่อยๆน่าจะไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำให้สำเร็จค่ะ
เบนก้าวหน้าจนถึงทุกวันนี้เพราะเขาเตรียมตัวเองให้พร้อมสู้กับความลำบากเสมอ พบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่งบอกเล่าเรื่องราวมานะคะที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งและช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆสวัสดีค่ะ